สวัสดีครับ ซีอองฟาร์มนะฮะ วันนี้มา อัปเดตกันต่อนะฮะติดตามเรื่องการเลี้ยงผึ้งนะครับ รังที่1รังที่2ตรงโน้นนะครับ เมื่อวาน วุ่นวายมากนะครับรู้สึกว่า มีความวุ่นวายกับการเลี้ยงผึ้งพอสมควรนะฮะ เพราะว่า เจอปัญหา กับ ศัตรูของผึ้งนั่นแหละนะครับที่มากวน ตัวผึ้งนะฮะ จริงๆเนี่ยมันเข้าทั้งสองรังแล้วนะครับ แต่ว่า มาเจอปัญหา ก็คือ มดแดงนะครับ เจ้าเดิมมดแดงเจ้าเดิมนะครับมากวน เมื่อวานเนี่ย ผมพยายามที่จะ ช่วย กำจัดนะฮะกำจัดมดแดงนะครับโดยการ นี่ครับตัดต้นไม้ ที่มันมีรังของมดแดงเนี่ยบริเวณเนี้ยบริเวณที่อยู่รอบๆแถวเนี้ย ย้ายออกไปให้หมดนะฮะ ก็ ไม่ทันการนะครับเพราะว่า มดแดงเนี่ยลงมากวนผึ้งค่อนข้างเยอะเลยนะครับ นี่คือปัญหาหลักของตัวผึ้งเลยนะครับ แล้ว ผลของการ ที่ผึ้งเนี่ยโดนมดแดงมากวนนะครับก็เป็นแบบนี้นะครับผมจะให้ดู เนี่ยฮะ น่าเสียดายมากครับ นี่ฮะ นี่ครับพี่น้อง โอ้ อันนี้คือ รังเนี้ยจริงๆเขาเข้ามาอยู่แบบ เขาตั้งใจเข้ามาอยู่แบบเต็มที่แล้วนะ แต่ว่า ตอนเนี้ยเขาหนีไปแล้วครับ ผึ้งเขาหนีไปแล้ว เพราะว่าโดนกวนอย่างหนักเลยนะฮะเมื่อวาน เนี่ยเขาเข้ามาอยู่แค่ประมาณ2วันเองนะ เขาพยายามที่จะสร้างรังได้ประมาณนี้แล้วนะฮะ2วันนะครับ ตอนนี้ไม่เหลืออยู่สักตัวแล้วนะครับ ผึ้งพากันย้ายหนีหมดแล้วนะฮะ แล้วก็เนี่ยฮะ แล้วจะมีซากของผึ้งเนี่ยมันตกลงไปตายเกลื่อนตรงนี้เลย ผมไม่แน่ใจว่าโดนอะไรนะฮะข้างบนเพราะว่าจริงๆแล้ว มดแดงเนี่ยไม่ได้ขึ้นมาตรงนี้นะเพราะว่า มันมีไอ้นี่ครับมัน มีไอ้อย่างที่ผมบอกนะก็คือใช้ น้ำมันเครื่องนะฮะใช้น้ำมันเครื่องในการ ทาตรง ขาของไอ้ชั้นตรงเนี้ยนะฮะ แต่ทีนี้มัน เมื่อวานเนี่ยมดแดงมัน มากวนตรงนี้แล้วมัน รู้สึกว่าจะคาบตัวผึ้งเนี่ย ทำให้ผึ้งตายเยอะเยอะพอสมควรนะฮะ เนี่ยครับ อันนี้คือ ความเสียดายนะ น่าเสียดายมากครับ ก็หวังว่าเดี๋ยวมันคงจะกลับมาอีกนะฮะ ถ้าเขากลับมาแล้วเนี่ย ถ้ามันยังมีปัญหาเรื่อง มดแดงกวนอีกวันนี้เนี่ย แล้วเขาไม่อยู่เนี่ย ผมจะต้องย้ายที่แล้วแหละนะฮะ ต้องย้ายที่แล้ว เพราะถ้าปล่อยไปแบบนี้ตรงที่เดิมนี่คงไม่ไหวนะ วันนี้ต้องทำอะไรสักอย่างนะครับ อย่างแรกเลยก็คือต้องเก็บไอ้ เนี่ยฮะซากผึ้งพวกนี้ออกก่อนนะฮะเพราะว่า ไม่อยากเอาเก็บไว้ตรงนี้นะเพราะว่าเดี๋ยว ถ้าเกิดว่าผึ้งชุดใหม่เข้ามาเดี๋ยวเขามาเห็นแบบนี้เนี่ยเขา ก็คงไม่อยากอยู่นะผมว่านะ เก็บทิ้งไปก่อนนะฮะ นะครับโอ้ แล้วเดี๋ยวผมจะต้องเอาไอ้ อันนี้มาทาใหม่นะ เอาไข่ผึ้งมาทาใหม่นะครับ ลองดูวันนี้อีกวันหนึ่งแล้วกันนะ นี่แค่2 วันเนี่ยเขาทำได้ขนาดนี้แล้วนะฮะเขาตั้งใจมากเลยนะครับ น่าเสียดายน่าเสียดาย อ่ะมาลุ้นอีกนี้อีกวันหนึ่งนะฮะ ผมต้องจัดการเรื่อง มดแดงให้เด็ดขาดเลยนะวันนี้ ต้องหาวิธีการแล้วล่ะนะครับ อย่างที่บอกนะฮะ เรื่องการ เลือกที่ตั้งของรังผึ้งเนี่ย ที่สำคัญความปลอดภัยของเขาก็คือเรื่องแมลง ศัตรูของเขานั่นแหละฮะตามธรรมชาตินะครับ อย่างมดแดงเนี่ย สวนผมมันมดแดงมันเยอะนะฮะก็เลย มีปัญหาตรงนี้เพราะว่าตอนแรกเนี่ยเราด้วยความที่ขาดประสบการณ์นะฮะ ปัจจัยแรกเลยนะที่จะเลือกที่ตั้งก็คือ ดูบริเวณรอบๆก่อนนะครับว่ามีรังมดแดงหรือเปล่านะฮะ ถ้าบริเวณนั้นมีรังมดแดง ถ้าจำเป็นจะต้องตั้งตรงนั้นจริงๆเนี่ยผมว่าจะต้องกำจัดมดแดงออกไปก่อนนะฮะ หรือ ถ้าจะให้ดีก็คือตรงนั้นไม่ควรจะมีรังมดแดงนะผมว่า นะครับ เพราะว่าผมไม่แน่ใจว่าทำไมมดแดงเนี่ยกับผึ้งนี่ทำไมมันไม่ถูกกันเหลือเกินนะ รังผึ้งอยู่ตรงไหนมันมดแดงจะลงไปหาผึ้งตรงนั้นนะฮะ นะครับ ตรงนี้สำคัญมากนะครับ ก็แชร์ประสบการณ์ให้กับเพื่อนๆก็แล้วกันนะครับ ตรงนี้ โอเค วันนี้เดี๋ยวจะต้องมาลุ้นอีกทีหนึ่งนะครับ ก็หวังว่า ผึ้งจะกลับมาอยู่อีกรอบหนึ่ง น่าเสียดายมากเลย อ่ะ เดี๋ยว ตามกันต่อนะครับ ทุกคนครับ ผมคิดว่าจะต้องย้ายรังผึ้ง มาไว้ที่ใหม่แล้วนะฮะ เพราะว่า ตรงนั้นเนี่ยคงจะแก้ปัญหาเรื่องมดแดงได้ยากนะ เพราะว่าดูแล้วเนี่ยมดแดงมีค่อนข้างเยอะนะ ผมเลือกผิดที่ไปหน่อยนะครับ ผมมาสำรวจแล้วว่า ตรงไหนที่มันเหมาะนะฮะ ก็คือบริเวณนี้นะ บริเวณนี้นะฮะใต้ต้นไผ่ ก้อนนี้นะฮะ ใกล้ไผ่ตัวนี้เลยเพราะว่า ผมมาเดินดู สำรวจแล้วว่ามันมีรังมดแดงหรือเปล่านะ ก็ ใกล้ๆบริเวณนี้ไม่มีนะ น่าจะเหมาะกับการตั้ง รังผึ้งนะฮะ แล้วก็ตอนนี้เหมาะด้วยนะเพราะว่ามีร่มเงาของ ต้นไม้สองต้นนี้นะครับ ต้นไผ่กับ ต้นไม้ป่าตรงนี้นะฮะแล้วก็จะมีต้นมะม่วงต้นส้มโอด้วยนะครับ ก็สำรวจดูอย่างดีแล้วแหละนะฮะไม่มีรังผึ้งนะครับ ไม่มีรังมดแดงนะ โอเคเดี๋ยวขอเวลาเคลียร์ตรงนี้สักแป๊บนะฮะเดี๋ยวก็จะย้าย <coughs> รังผึ้งมาหนึ่งรังนะ อีกรังหนึ่งก็คงจะเอาไว้ที่เดิมก่อนนะครับ ลองดูนะฮะว่าจะ ได้ผลหรือเปล่านะฮะ โอเค ตอนนี้ผมได้ย้ายรังผึ้งอันนี้นะ ย้ายรังผึ้งอันนี้มาที่ใหม่แล้วนะครับ ก็ เหมือนเดิมนะก็คือ เลือกที่ที่เหมาะสมนะครับก็คือมีร่มเงาแล้วก็ บริเวณที่ย้ายมาเนี่ย ไม่มีรังมดแดงนะครับ ปักหลักไม้นะฮะ ให้มั่นคงแข็งแรงนะครับไม่ให้รังผึ้งเนี่ยมัน ขยับเขยื้อนนะครับโยกคลอนได้นะ เพื่อสร้างความมั่นคงให้กับรังผึ้งนะครับ แล้วก็ เหมือนเดิมเดี๋ยวผมจะเอา น้ำมัน พืชไม่ใช่น้ำมันเครื่องเก่านะ มาทาตรงบริเวณ ขาของ แท่นตรงนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเสร็จแล้วผมก็จะเปิด เอาไอ้ ไขทาเพิ่มนะ ไขทาเพิ่มครับ ก่อนอื่นเปิดตรงนี้ก่อน เมื่อกี้เหมือนจะเห็นมีผึ้งอยู่ข้างในประมาณ ผึ้งเดิมอะอยู่ข้างในประมาณ 2-3 ตัวฮะ ที่เขายังอยู่ในรังนะฮะ ผลจากการที่เขาแบบอพยพมาเมื่อวานนะฮะ ลวด เกาะไว้เพื่อความแข็งแรงนะฮะ โอเค ไข่ผึ้งทาครับ ทาด้านในด้วยนะ โอเคแล้วเรามาดูกันต่อนะฮะว่า ผึ้งรังนี้ผึ้งจะเข้ามาอยู่เหมือนเดิมไหมนะ เปลี่ยนที่ใหม่แล้วนะครับ โอเค นี่ฮะ ผึ้งชุดเมื่อวานยังอยู่นะครับ 4-5 ตัวนะยังอยู่หลงเหลืออยู่ 4-5 ตัวนะฮะ ก็หวังว่า ผึ้ง 4-5 ตัวนี้จะพาเพื่อนๆของเขากลับมาอยู่ในรังนี้เหมือนเดิมนะฮะ เพราะว่าผมย้ายมาที่ใหม่แล้วนะครับ โอเคปิดไว้ก่อน โอเค มาติดตามผลกันต่อนะฮะ รังผึ้งรังนี้นะย้ายมาที่ใหม่แล้วนะครับ หลังจากที่ผม ย้ายรังผึ้งรังนี้นะฮะ เอามาไว้ที่ใหม่นะ ผ่านไปประมาณ2 ชั่วโมงนะฮะ ผมลองมาเช็คดูแล้วนะครับ นี่ครับ เพื่อนๆ ตอนนี้ ผึ้งเข้ามาอยู่แล้วครับผึ้งเข้า อันนี้เขาเรียกว่า รังผึ้งหมายเลข2ของผมนะ เนี่ยครับ เขาเข้ามาแล้วนะครับ โอ้โหเร็วมากเร็วมากแค่2 ชั่วโมงเองนะเนี่ย แค่2 ชั่วโมงนะครับ เข้ามาอยู่เลยนะครับเนี่ย ยอดเยี่ยมเลยครับยอดเยี่ยมเลย แล้วบริเวณนี้ก็ไม่มีมดแดง มากวนด้วยนะฮะ เหมือนอย่างที่บอกนะก็คือ ผมได้ สำรวจดูแล้วนะครับว่าบริเวณนี้มีมดแดงหรือเปล่ามีรังมดแดงหรือเปล่านะครับ ตามบริเวณ ต้นไม้นะครับต้นไผ่ต้นมะม่วงต้น ส้มโอนะครับ ไม่มี ก็น่าจะ เหมาะกับการ ที่จะมาตั้งรังผึ้งนะฮะ ผึ้งเขาจะได้อยู่อย่างสบายใจนะฮะนะไม่มีศัตรูของเขามารบกวนเนี่ย นะครับ เขาก็จะได้ไม่ต้องคอยกลัวคอยวิตกกังวลอะไรนะ โอเค หมายเลข2ผ่านครับ หมายเลข2ผ่านแล้วนะฮะ โอเคครับผม จะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆก็แล้วกันนะครับ อัปเดตให้เพื่อนดูเรื่อยๆก็แล้วกันนะครับ โอเค เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะ คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ